ขวดนมคอกว้าง ขวดนมคอแคบ แตกต่างกันอย่างไร และเราจะเลือกซื้อแบบไหนดี สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านค่ะ ถามพี่กัลมาว่าขวดนมคอกว้าง ขวดนมคอแคบ จะเลือกแบบไหนดีนะคะ อยากให้พี่กัลแนะนำค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พี่กัลก็เลยจะบอกถึงข้อแตกต่างค่ะ ระหว่างขวดนมคอกว้างและขวดนมคอแคบค่ะ ว่าแตกต่างกันอย่างไร แต่ละแบบนะคะ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรกันบ้างค่ะก่อนรับฟังค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลนะคะ ในการเลือกขวดนมให้กับลูกน้อยนั้น รูปร่างของขวดนมนะคะ สีประเภทนะคะ ลักษณะของขวดนมนะคะ ก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะคะ ในการที่จะเลือกให้กับลูกน้อย การเลือกที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการเลือกขวดนมคอกว้างหรือขวดนมคอแคบค่ะ เพราะแต่ละประเภทนะคะ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะทราบข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันระหว่างขวดนมคอกว้างและขวดนมคอแคบนะคะ พี่กัลนะคะขอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักก่อนค่ะว่าขวดนมคอกว้างเป็นแบบไหน ขวดนมคอแคบเป็นแบบไหนนะคะ จะได้เข้าใจตรงกันค่ะ เพราะบางท่านนะคะ ไม่เคยมีลูกไม่รู้จริงๆค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่าขวดนมคอกว้างค่ะ ก็คือมีฐานของจุกนมนะคะกว้างๆนะคะ อันนี้จะคล้ายเต้านมแม่นะคะ มีหลายยี่ห้อที่ทำมานะคะ อย่างอันนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า อันนี้เรียกว่าขวดนมคอกว้างนะคะ สองขวดนี้นะคะ ขวดนมคอกว้างนะคะ เปิดมาปุ๊บปากขวดนะคะ ก็จะกว้างๆนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนขวดนมคอแคบค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ จุกก็จะแคบๆอย่างนี้นะคะ อ่า ขวดปากกว้างก็จะเล็กกว่าค่ะ ความกว้างของปากขวดก็จะเล็กกว่า เห็นไหมคะ อันนี้คอกว้าง อันนี้คอแคบนะคะ อ่า นะคะ เห็นไหมคะ เรามาดูข้อดีนะคะ หรือข้อเสียของแต่ละแบบกันค่ะ เริ่มจากขวดนมคอกว้างก่อนเลยนะคะ ข้อดีของขวดนมคอกว้างข้อแรกค่ะ เมื่อกี้พี่กัลบอกไปแล้วนะคะ คือฐานของจุกนมนะคะ ก็คือจะกว้างพิเศษนะคะ คล้ายลักษณะของลานนมแม่ค่ะ ดังนั้นค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าในเคสที่กินนมแม่จากเต้า พี่กัลจะแนะนำว่าให้ซื้อขวดนมคอกว้างให้กับลูก เพื่อลูกของคุณแม่จะได้อ้าปากกว้างๆงับที่ลานนมนะคะ เพราะว่าบางครั้งถ้าน้องดูดขวดนมคอแคบนะคะ อันนี้นะคะ น้องก็จะทำปากจูๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ไม่งับลานนมค่ะ ข้อดีข้อที่สองค่ะ ด้วยความที่ลักษณะของขวดนมคอกว้างนั้น เป็นลักษณะที่คล้ายๆกับเต้านมแม่ ทำ ทำให้ลดโอกาสในการเกิดภาวะสับสนหัวนมนะคะ ในทารกที่ดูดเต้านมแม่สลับกับดูดขวดนมนั่นเองค่ะ ข้อดีข้อที่สามค่ะ ขวดนมคอกว้างด้วยความที่ขวดคอกว้างนะคะ ปากกว้าง การล้างทำความสะอาดก็จะง่ายกว่าขวดคอแคบค่ะ ต่อไปค่ะ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะคะ มาดูข้อเสียของขวดนมคอกว้างค่ะ ข้อแรกนะคะ ด้วยความที่ขวดนมคอกว้างนะคะ อาจจะเพิ่งมานิยมทีหลังค่ะ ทำให้มีวัสดุนะคะ และแบบนะคะในการเลือกซื้อนั้นนั้นน้อยกว่าขวดนมคอแคบค่ะผลข้อเสียข้อที่สองค่ะ ด้วยความที่ขวดนมคอกว้าง ลักษณะขวดจะต้องใหญ่ๆอ้วนๆนะคะทำให้คุณแม่ที่ป้อนขวดนะคะ หรือเด็กที่ต้องจับขวดนะคะ จับไม่ถนัดมือค่ะข้อที่สามค่ะ ทารกที่ฝึกจับขวดเองนะคะ ก็อาจจะจับไม่ถนัดมือนะคะ เนื่องจากมือน้องเล็กนะคะ ข้อเสียข้อที่สี่ค่ะ ขวดนมคอกว้างมักมี ขนาดขวดที่ใหญ่กว่านะคะทำให้เปลืองพื้นที่ในกระเป๋านะคะ เวลาที่เราจะต้องพกพานมออกไปข้างนอก และข้อเสียข้อที่ห้าค่ะ ส่วนใหญ่ขวดนมคอกว้างจะมีราคาสูงกว่าขวดนมคอแคบค่ะไปนะคะ เรามาดูข้อดีนะคะของขวดนมคอแคบกันบ้างค่ะ ข้อดีข้อแรกค่ะ ขวดนมคอแคบนะคะ จะมีหลายรูปแบบหลายลักษณะนะคะ นอกจากนี้ในขวดนมสำหรับเด็กบางกลุ่มค่ะ เช่นเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ที่ต้องใช้จุกนมนะคะ ที่มีความยาวมากๆ ก็จะมีเฉพาะคอแคบค่ะดีข้อที่สองค่ะ หาซื้อง่ายตามท้องตลาดค่ะ และก็มีราคาถูกกว่าขวดนมคอกว้าง ข้อดีข้อที่สามค่ะ ประหยัดพื้นที่ในการพกพาต่อไปค่ะ มาฟังข้อเสียของขวดนมคอแคบค่ะ ข้อแรกนะคะ น้องมีโอกาสสับสนหัวนมมากกว่านะคะเด็กที่ดูดขวดนมคอกว้างค่ะ โดยเฉพาะถ้าเราให้ลูกกินนมขวดก่อนหนึ่งเดือนค่ะเสียข้อที่สองนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ จะทำได้ยากกว่าขวดนมคอกว้างนะคะ แล้วก็แห้งยากกว่าค่ะค่ะ ก็จบลงแล้วค่ะกับสำหรับความแตกต่างนะคะ ระหว่างขวดนมคอกว้างและก็ขวดนมคอแคบค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เลือกใช้นะคะ ตามความเหมาะสมค่ะ แต่พี่กันสรุปให้นิดนึงค่ะ ถ้าเราจะให้ลูกกินนมขวดนะคะ สำหรับการดูดเต้านมแม่พี่กันแนะนำค่ะ ให้ดูดขวดนมคอกว้างค่ะ และเพื่อป้องกันไม่ให้ทารกสับสนหัวนมหรือติดขวดนมนั้นก็ต้องให้ลูกกินนมขวดนะคะ หลังจากที่ลูกอายุหนึ่งเดือนไปแล้วค่ะ ส่วนใครนะคะสงสัยเรื่องของอายุการใช้งานของขวดนมจุกนมนะคะควรจะเปลี่ยนไซส์จุกนมเมื่อไหร่ควรจะเปลี่ยนขวดนมเมื่อไหร่นะคะพี่กันทำคลิปไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่กันจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะพี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ